นะครับ
หนูตกลงมาตาย
นะ
ไม่ได้ด้วยครับ
อันนี้เป็นสถานการณ์ที่เราจะต้องเอาตัวรอด
พันเมตรด้วยนะ
ในกรณีที่เกิดอุบัติภัยเกิด วาตภัยหรือเกิดอะไรต่างๆ ที่จะจำเป็นจะต้องเอาตัวรอด นะครับ ถ้าใครไม่ไปก็คือตายอย่างเดียว นะครับ ดีกว่าตายก็ไปตายเอาดาบหน้า นะครับ เกิด พายุถล่มสะพานหัก นะครับ มีทางเดียวคือสะพานเชือก มีเชือกอยู่สองเส้น นะครับ จะต้องทยอยกันลำเลียงกันออกไป
กูยอมตกตายเลย
นะครับ นะ
กูตกตายเลย
ทีนี้ การข้ามสะพานต้องใช้ความแข็งแรงความอดทน นะครับ มันจะต้องมีเจ็บมีปวด นะครับ ก็ต้อง
บ่หอด
จับให้แน่นให้มั่น ถ้าตกลงไปก็ตายสถานเดียวอีกนะครับ
เรียบเรียบ
นะฉะนั้น จะต้องมีความเข้มแข็งนะครับ จับยังไงให้มันมั่น นะครับ จับให้มันมั่นให้มันอยู่ นะครับ สะพานเชือกไม่ใช่ว่าจะเดินไปง่ายๆนะครับ มันต้องมีแรงเหวี่ยงใช่ไหมมันมีแรงเหวี่ยง มันมีสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้อ ต่อการข้าม นะคนที่ข้ามไปได้คือคนที่แข็งแกร่งที่สุด นะครับอ้าวเดี๋ยวจะให้ ลูกเสือก่อน นะครับนำก่อนนะเอา หัวแถวขึ้นเลยครับไป
เฮ้ยจอนจอนมึงดีนะจอน
ไม่เห็นครูไม่เห็น ครูไม่เห็น
ทิมขยะกันเด้อ
เกิดพายุมาพายุมา
นี่ตัวเรากูเกิดแล้วมึงไม่เห็นกูเลยสิกูบอก
พายุมากระทันหัน พายุเขียวมา
โย่บร
ใครจะร่วงครับ ใครจะร่วง
ไม่ได้ ตายง่ายๆได้ไง
ว่าเกิดมาอีก
เกิดมาชาติหนึ่งจะตายง่ายๆได้ไง เอาพายุเข้าพายุเข้าอยู่แล้ว
มีตูบน้ำ
ไปไหมขึ้นไหม
ในสถานการณ์จริงไม่มีให้แก้ตัวนะครับ หลุดแล้วคือจบเลยนะครับ
เขายอมตาย เขายอมตายเลยเหรอวะ
ปักกิดเยี่ยวแตกเอ้ย ไปอย่าเพิ่งเขย่าอย่าเพิ่งเขย่าเพื่อนไปก่อน ให้มันได้หนึ่งรอบก่อนแล้วค่อยเล่น อย่าเพิ่งเขย่าให้มันผ่านได้หนึ่งรอบก่อน
มันก็สีม่วงแทนนั่น
ไปเลยไปเลยไปเลยบอส
กูบอดเสียบ่วะ ไอ้ตีนกู
ในชีวิตจริงไม่มีให้แก้ตัวนะครับ ในสถานการณ์จริงครับ ตกแล้วคือพลาดเลยนะครับ
เจ้าอย่าบอกมากเลยได้โดน บางวัน โอ้ย โย่ ไปแล้วจ้า กูครับบ้านนี้นะสลามโดดจัดตีนลงไปนะครับ
เออ ไปตายเลยนะตกลงไป
อยู่ซื่อๆ ไอ้ อยู่ไอ้ มีความอยู่
นั่น
เร็วเร็วพอแล้วพอแล้วผู้หญิงขึ้นหน่อยเร็ว ยิง ขึ้นไปวะ ไอ้ใครเสร็จแล้วก็พอแล้ว ตามไปเลยตามไปเลยเร็ว เอาผู้หญิงขึ้นไปเลยครับ เร็วเวลา
ไต่สะพานเชือกเป็นอะไรที่ปัจจุบันซาวชอบมากเลยนะครับ
เกิดมาผมบอกพี่กับบ้านไม่อยาก
เป็นไงครับอาจารย์ เดี๋ยวจะกีบแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวจะกีบแล้ว
ว่าห้องจะถ่ายนี่ ห้องจะเล่นนี่
บ่ไลฟ์สดบ่
ว่างหันข้าไปเฮ็ดกับเขาวอยู่ ไปดังไฟให้คู่แม่มอยู่
อ๋อ ผมไหลมาตีกลองอยู่เอ้ยผมไหลมาถ่ายคลิปอยู่ครับ
พอแล้ว
เอาคนนี้ผ่านครับ
กระโดดลง
โดดลงได้ครับ
ไปแล้ว
เอา
มากิน
จะสาม
คนนี้จะผ่านไหม
มันยังคือซ่าเลย
คนนี้จะผ่านไหม โอเคครับมาถึงนี่ถือว่าผ่านครับ เพราะว่าในชีวิตจริงไม่มีให้แก้ตัวครับลนแล้วคือลนเลยครับใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ไม่งั้นแล้ว
อย่าเพิ่งแกล้งอย่าเพิ่งแกล้งให้เพื่อนผ่านหนึ่งรอบก่อน
ก็คือผมจะได้ไปฐานต่อไปแล้วนะครับท่านผู้ชม
ไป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 เร็วๆ เออหมอจะไปทำอย่างนั้น เดี๋ยวมือมันหลุดมาฟาด เออ อย่าแกล้งอย่าแกล้งอย่าเพิ่งแกล้งให้เพื่อนไปก่อน
โดนมันเลย
ฐานกองอยู่ไหนครับผม
พอละ
กองอยู่ตรงฐานครูนิ่มลูกอยู่นู่นอยู่ข้างคลองน้ำอ่ะอยู่ตรงสวนนดีน่ะเห็นไหมที่
อ๋อ อ๋ออยู่สวนพันโลง
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยสองคนนี้แล้วเดี๋ยว
ผมไปแล้ว
ไปตอนไหนวะ
เอาคุณไม่ได้เนี่ยผมนะ
อยู่ใต้ต้นกฐินนรงค์
โอ้
โอเคครับ
ครูนิ่มตีกลองไม่เป็นถามหาตะนน
เห็นนะตีเนียนตีเนียน
ไอ้
เออวันที่เนี่ยมัน
ตี
ไอ้นี่
จะถามฮัลโหล
เนียนตียางยางเร็ว
เออวันนี้ถามบักนันได้ครับ
ครูครูประดิษฐ์ครับ ผมขอด้วยไม่ได้ไหมครับ
ได้
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปไต่เชือกด้วยผมชอบมากเลย
ลองดูเหรอจะลองเหรออ่ะไป
ให้ว่าเดี๋ยวเช็คก่อน
อ่ะพี่มอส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 ดูแลตะโนดหน่อยลูกอ่ะตะโนดจะทดสอบ อีกนิดนึงตะโนดโอเค
เร็ววะโอ้ยฟ้าเร็ว
ไม่เอา
หมอดนุ่งคือเป็นบอก
<laughs>
บักหมอด เอ้ยเหี้ยแล้วขอยกให้นำนะมึง เปียเลย
ไปวะบรรจุก็ไม่ไปเว้ย
เดินลูกเดินเดินเดิน สับขาไวๆเออถ่วงไว้ข้างนู้นด้วยเออถ่วงไว้ข้างนู้นด้วย
พี่ตโนดเดี๋ยวก่อนพี่ตโนดรอก่อน
ตะนดตะนดใจเย็นๆลูกตะนดน้ำหนักเยอะกว่าน้อง
โอ้สบายเลยทีนี้โอ้ เร็วดิฟ้า
เปีกไปฟ้องกูมึงกูบอกเปีกกูสิได้ยกไปเลย
หนูต้องสับคนละข้างอ่ะลูก ใช่หนูต้องถ่วงน้ำหนักกันเป๊กปีที่แล้วเธอไม่ผ่าน ฉันจำได้
เร็วๆสเปคเร็วๆยัง
เธอต้องผ่าน ปีที่นี้
ครูไม่มอง
ปีนี้เธอสูงขึ้นมากเลย
เร็วๆขึ้นไปเร็วๆเร็วๆ
น้ำหนักก็น่าจะลดไปเยอะแล้ว
เออ
อ่ะถ่วงอันกับมอสมา
ไปเร็วๆเร็วๆ ไม่ผ่านเลย
<laughs> ไปเป๊ก ถ่วงกับคนละข้าง
ตะโนด
ตะโนดไม่ยอมตกนะถ่วงตะโนดหน่อยแล้วถ่วงตะโนดหน่อย
เอ้ยแกล้งเอ้ยตะโนดนะ เออเอ้ยมันแกล้งเนี่ยเมื่อกี้น่ะ
<laughs>
แม่ไหนไปดึงควกควกอยู่
จับซื่อ
ถนนนี่คือส่งโซ่อยู่เลยนี่
แล้วเราก็มาจีเสมอเลยเลย มาจีเสมออันนี้เลย
ไปเถอะพี่ตุ๊กตาตุ๊กตาแล้ว
ไปมาไป
เอาเร็วๆจะปล่อยสถานอื่นแล้วเร็ว
ถึงมอถึงมอถึงมอ
โอ้มันเกิดหยากอยู่
ง่ายง่ายอยู่
เฮ้ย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 
เฮ็ดดีจังภาษา
ไอ้ทั่วกันแล้วมันเนี่ย บ่ต้องยาไม่ได้ที่นี่ อยากไปยังมาเสียคู่มันดิเว้ยมึง
จูเลยวะคุณจูเลยคุณ จูจู เฮ้ย จ้ามาขึ้นมาทุกจ้าดิจูแล้วเนี่ย
ยาเลยยาเลย
เอาใครจะอีกรอบหนึ่งเธอเร็ว
เออบอลมา
อันนี้ครับ
เอา
ครับการไต่เชือกนะครับ ก็จะได้อยู่สองอย่างนะครับ หนึ่งได้ความรู้ความสามารถครับ สองได้ประสบการณ์ แล้วก็ข้อลำเราจะแข็งแรงขึ้นครับ
อืม
สำหรับคลิปนี้ปัจจุบันซาวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
โอ้ เป็นไง เป็นไง
ประดิษฐ์